รักใสๆของแม่ใหญ่แอบถ่าย คลิปมุมเสียว หมุกแง่ รักกันป่านจะคืนกิน ถ้ารักกันขนาดนั้น ไม่ต้องถ่ายลงโซเชียลกันก็ได้ แทบจะกลืนกินกัน จูบกันกลืนลงคอในนุชแล้วค่ะ วาสนาปาปี้จริงๆ มีปุ่มกดอ้วกไหมคะ ตั้งกล้องเพื่ออยากให้คนอิจฉา งง แล้วเอามาลงโซเชียลเพื่อให้คนอิจฉาเหรอ มันดูทุเรศนะคะ ทำตัวเหมือนคนไม่มีการศึกษา เห็นแก่ตัวและไม่แคร์ความรู้สึกของลูกๆว่า ถ้าวันหนึ่งพวกเขาต้องมาเห็นว่าแม่ทำตัวแบบนี้ มันจะคิดยังไง เด็กเขามีความคิดความอ่านนะคะ เขารู้เรื่องแล้ว ถ้าเขาเห็นคลิปแม่ตั้งกล้อง ดูดปากกับผัวใหม่แบบนี้ มันคงรู้สึกสลดจริงๆ ทำตัวเหมือนคนไม่มีการศึกษา ทำไมต้องคิดว่าเสมอว่า ผู้ใหญ่บ้านจะหึงจะอิจฉา ดูน่าสมเพชมากกว่า เสียภาพลักษณ์อีกต่างหาก มันเกินเยียวยาแล้วค่ะแบบนี้ ไม่ใช่ไม่เคยผ่านมือชาย อายุขนาดนี้ ผ่านมือชายมาแล้วเป็นสิบ มีลูก ลูกก็อย่างเล็ก น่าจะแคร์ความรู้สึกลูก ถ้าเขาเห็นคลิปแม่แบบนี้ อย่าฟ้องกูนะ กูไม่ได้ด่าใคร แค่ออกความคิดเห็น ในฐานะที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ฉันยังอายเลย อยากจะอวดคนว่าผัวรักผัวหลง แต่ไม่ได้คิดถึงว่า วันหนึ่ง ลูกๆต้องมาเห็นพฤติกรรมของแม่ตัวเอง ผู้หญิงคนนี้หมดยางอายแล้ว ไม่เชื่อว่าแอบตั้งกล้อง ฉันว่าต้องนัดกันไว้ แล้วให้ผัวทำท่าเข้ามา แล้วจูบปากดูดคอ แล้วก็เอาไปอวด พวกติ่งกินหญ้า ซื้อบัตรเข้ากลุ่มสาธุ199 ภาพลักษณ์ของคนเป็นแม่ มันสำคัญ อีป้าข้างบ้าน มันบล็อกอย่างวะ ตอนพ่อแค่คุยกับคุณลูกแก้ว อีป้าข้างบ้านถึงขั้นบอกว่า รับไม่ได้กลัวหลานเห็น รีบบล็อก ไม่เชื่อ มันตั้งใจถ่ายคลิปไม่เป็นธรรมชาติ เข้าใจชอบเรื่อง 18 บวก ฉันว่า มันต้องการยอดวิวมากกว่า แต่อย่าลืมนะ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว จะไกลจะไปให้สูงแค่ไหน มันก็ต้องกลับหลุมเดิมนะจ๊ะเบี้ยว ไม่ต้องเอาอวกมาอวด เอาออกมาโชว์ สังคมเขาไม่ได้อิจฉา และให้การตอบรับ คลิป 18 บวก อื้อฉาวอะไรขนาดนั้น เราจะไปเซเว่น มีใครฝากอะไรไหม หิวมาก ฉันเห็นดูคลิป ฉันนึกขึ้นได้ว่าต้องไปอ้วกจริงๆ กล้ามาก แก่แต่ตัว สมองไม่พัฒนา ทำให้คนเกลียดคนด่าทั้งประเทศ ทำไปได้ วางแผนมีลูกแฝด ก็รีบมีเป็นของตัวเองนะ เพราะลูกที่เป็นของพ่อเขาแท้ๆ เดี๋ยวเขาก็มาเอาคืนค่ะ ถ้าจะมีลูกแฝด ก็รีบมีเลย เด็กสองคน จะได้ไปอยู่ในที่ ที่มันเจริญหูเจริญตา ที่มันมีศาสตร์ศึกษามากกว่านี้ จะได้ไปอยู่กับพ่อ ถ้าขืนอยู่กับแม่แบบนี้ต่อไป ชิบหายแน่นอน เหมือนทำตัวให้ลูกเห็นว่า กอดจูบผัวออกในที่สาธารณะ เป็นเรื่องปกติ ฉันจะบล็อกนะ ถ้าใครเอาสองคนนี้มาลงบ่อย มันเหมือนเป็นตัวอัปมงคล ไม่อยากเห็น แม่ใหญ่กับนางไส้เดือน บล็อกทุกคนที่มี เพราะว่ามันไม่น่าสนใจจริงๆ มันน่าสะอิดสะเอียนมากเลย ทำเป็นบอกถึงทั้งหลายว่า ฉันตั้งกล้องไว้นะ ที่ไหนได้ เตรียมกันกับผัวมาอย่างดี ทำเป็นตั้งกล้องโน่นนี่ ไม่ได้ตั้งหรอกค่ะ ตั้งใจถ่ายเลยแหละ ตั้งใจจะให้ผู้ชาย มาจูบมากอด ถ่ายให้ทุกคนเห็นว่า เนี่ย ผัวรักผัวหลงนะคะ กอดจูบตลอดเวลา ต้องการให้ผัวเก่า เข้ามาอิจฉา เข้ามาเสียดายเข้ามาหึง เขาไปไกลมากๆเลยจ้า โน่น เขาไปจิ้น กับน้องเบสโน่น ฐานะและความสามารถ มันถึงจะเหมาะสมกัน พ่อถ่ายคลิปกับผู้หญิง ป้าบอกไม่เหมาะสม กลัวลูกเห็น ต้องรีบบล็อกทันที แม่ถ่ายคลิปดูดปากกับผัวใหม่ ป้าหมอว่าเหมาะสม เพราะต่อไปจะเป็นผัวเมียที่อยู่บ้านเดียวกัน สภาพ ตั้งกล้องโชว์ความโง่ของตัวเอง เหมือนคนฉลาด ไม่ได้กระหาย โคตรน่าเกลียดเลยว่า มีคลิปแบบนี้ออกมาได้ยังไง คนเป็นแม่ มันไตร่ตรองดูแล้วใช่ไหมว่า มันสมควรที่จะออกมาในที่สาธารณะ ลูกก็เล่นโทรศัพท์เป็นแล้ว ถ้าลูกเลื่อนไปเจอ ลูกมาถาม จะตอบลูกว่าอย่างไง เตรียมกันไว้หมดแล้ว ตลกมากเลยนะคู่นี้ ทำเพื่อให้คนคิดว่า ผู้ชายรักตัวเองมาก ไม่มีใครเขาอิจฉาหรอกค่ะ แค่แมงกะพรุน หาอยู่ไหน เขาก็หาได้ ถ้ามีเงิน ไอตัวแบบนี้เนี่ย มันหาง่ายเลยนะคะ แม่ฉันโทรมาเล่าให้ฟัง แม่บอกว่ากูจะอ้วก เห็นมาเมื่อกี้ อ้าว นึกว่าคลิปไหน อ๋อ คลิปนี้นี่เอง สมองนางยังดีอยู่ใช่ไหม ก็ขอให้อยู่ด้วยกันครบ5 ปีนะ นี้ตั้งให้ มันนานสุดแล้วนะเนี่ย บางคนบอกไม่เกินปีหน้า การแสดงความรักมันไม่ผิด บางครั้งมันต้องนึกถึงผลกระทบที่ตามมาถึงลูกในวัยด้วย ลูกเขาต้องมีสังคมมีเพื่อน และสักวันเขาก็ต้องเห็นต้องรับรู้ เรื่องแบบนี้มันละเอียดอ่อนนะคะ อย่าลงคลิปแบบนี้บ่อยๆ ฉันไม่ได้อคติ แบบนี้มันทุเรศเกินไป ถึงจะผสมพันธุ์กันออกสื่อเลยเหรอ ลูกสองแล้วนะคะ ละอายกันบ้าง